ครับนักศึกษาครับในตอนนี้เราก็จะมาพูดกันต่อนะครับในเรื่องของการจัดการความรู้นะครับในการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์นะครับ ในส่วนที่เราจะพูดถึงครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือในการจัดการความรู้นะครับโดยเฉพาะเครื่องมือชุดแรกที่เราจะพูดคุยกัน ก็จะเป็นเครื่องมือในการจัดการความรู้ก่อนการปฏิบัติงานนะครับ เพราะว่าในการจัดการความรู้นั้นเนี่ยเครื่องมือมีทั้งก่อนการปฏิบัติงาน ซึ่งก็จะเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้จากการช่วยเหลือจากเพื่อนนะการเรียนรู้ในขณะปฏิบัติงาน ซึ่งก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็การรู้หลังการปฏิบัติงาน คือการทบทวนหลังทำกิจกรรม แล้วก็การเรียนรู้หลังจากงานเสร็จนะครับ เรามาดูตรงส่วนแรกนะครับ คือการจัดการรู้ก่อนการปฏิบัติงาน การเรียนรู้ก่อนการปฏิบัติงานนะครับ หรือเมื่อก่อนที่เราจะเริ่มทำงาน ผู้จัดงานก็ต้องมีความรู้นะครับ แล้วก็เรียนรู้ด้วยตนเองว่ามีศักยภาพแค่ไหน เรามีความถนัดในงานใด อาจจะมีการศึกษานะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับในงานที่เรากำลังจะทำเพื่อจะได้ทราบว่าเรามีความสามารถทำงานนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับ หรือไม่หากไม่ได้หรือไม่พร้อม หรือว่าทำได้อาจจะไม่ดีก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะจัดการความรู้ก่อน หรือว่าเมื่อก่อนเราจะทำงานนะครับ โดยการที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับก็มีอยู่นะครับหลายประการทีเดียวนะครับที่เราสามารถจะเลือกใช้ได้ เช่น เรื่องของการถอดบทเรียนของการทำงานมาถอดบทเรียนของความสำเร็จที่เรียกว่า lesson learn นะครับแล้วก็การสนทนากันเรียกว่าสุนทรียสาธก หรือก็คุยนะครับเพื่อค้นหาสิ่งดีๆ รอบตัว หรือเรียกว่าเป็น appreciate inquiry นะครับค้นหาว่าอะไรดีอย่างชื่นชมอย่างยินดีกันนะคุยกันอย่างมีสุนทรีนะครับถกกันค้นหาสิ่งที่ดีนะครับค้นหาสิ่งที่เป็นจุดเด่น จุดที่นำไปใช้ได้ รอบๆตัวเราว่ามีอะไร นี่ก็คุยกันกับผู้ที่มีประสบการณ์นะก็ทำให้เราได้มีการจัดการเรียนรู้แล้วก็มีความพร้อมนะครับเครื่องมือจัดการความรู้อีกอันนึงนะครับ ก็เป็นเครื่องมือการที่ทำให้การถอดบทเรียนนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ฝึกสร้างความรู้จากการถอดบทเรียน ในการถอดบทเรียนนั้นนะครับ เราก็ต้องกำหนดเป้าหมายก่อนนะครับว่าถ้าจะเรียนรู้นะโดยการฝึกสร้างความรู้ด้วยจากการถอดบทเรียนนั้น ก็จะมีหนึ่งเราต้องกำหนดเป้าหมายหลักครับว่าเป้าหมายหลักของการจัดการความรู้นั้นเราคืออะไร และเป้าหมายรองลงไปที่ต้องการเป็นประเด็นรองลงไปนั้นคืออะไรนะครับ ประเด็นที่ 2 ขั้นตอนต่อไปก็คือกำหนดแนวทางครับว่าเราจะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างไรนะครับ แนวทางปฏิบัติควรจะเป็นอย่างไร ประเด็นที่3นะครับเราก็ต้องวิเคราะห์สิ่งที่ได้เรียนรู้ที่ผ่านมาว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้มานั้นเนี่ยนะครับทั้งบทเรียนของความสำเร็จ และบทเรียนของความล้มเหลวมีประโยชน์ทั้งนั้น เป็นบทเรียนที่ดีทั้งนั้นนะครับเคสที่สำเร็จนั้นเนี่ยสำเร็จได้ด้วยเพราะอะไรอย่างไรเขาทำอย่างไร เคสของความล้มเหลวที่เขาเจอมาปัญหาอุปสรรคที่เขาเจอมาก็เป็นบทเรียนที่ดี เราก็มาดูว่าจะทำอย่างไรนะครับเขาผ่านอะไรมาแล้วเราจะไม่ทำซ้ำหรือว่าเราจะได้ป้องกันและระวังไว้ก่อน แล้วข้อสำคัญครับในการถอดบทเรียนสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราจะทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเราต้องระบุนะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำงานนะครับอะไรบ้างที่เราจะไม่ทำซ้ำอีกนะครับหรือว่าทำไมเพราะอะไรจะทำอะไรที่ให้แตกต่างไปจากเดิมหรือไม่นะครับที่ไม่เหมือนเดิมและจะไม่ล้มเหลวสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณานะครับในการฝึกสร้างความรู้จากการถอดบทเรียนนะครับของทั้งเราเองก็ตามหรือว่าถอดบทเรียนจากกรณีต่างๆที่เราได้ไปเรียนรู้นะครับ กล่าวถึงทักษะที่จำเป็นครับในการถอดบทเรียนนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งในการจัดการความรู้เพื่อการผลิตสัตว์นั้นเนี่ยนะครับการถอดบทเรียนนั้นทักษะที่จำเป็นก็คือเรื่องของการสื่อสารนั่นเอง การสื่อสารก็แบ่งเป็น2ส่วนครับคือการสื่อสารขาเข้าและการสื่อสารขาออกนะครับก็บอกว่าถ้าการสื่อสารขาเข้าไม่ดีการสื่อสารขาออกก็จะไม่ดีนะครับการสื่อสารนะครับขาเข้าก็คือสื่อสารเพื่อจะเข้ามาดูว่าเราจะรับอะไรมานะครับในตัวเราเราจะได้เรียนรู้อะไรเราได้ข้อมูลอะไรแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับเมื่อเรารู้เราเข้าใจแล้วก็ส่งไปนะครับให้ผู้เกี่ยวข้องให้กับเกษตรกรหรือว่าในหน่วยงานทักษะ4ประการครับ1เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี นะครับก็คืออย่าแกล้งทำเป็นฟังเมื่อเราได้คุยกันนะครับต้องฟังอย่างกระตือรือร้นนะครับแล้วก็ฟังเพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ นะทักษะที่2คือการจับประเด็นครับฟังแล้วต้องรู้ข้อมูลฟังให้ครบฟังให้ดีครับจดสาระที่สำคัญถามถ้าไม่เข้าใจนะครับหาแก่นของเรื่องของข้อมูลที่เราคุยกันจัดหมวดหมู่จัดระบบข้อมูลสาระที่เราได้ขึ้นมาแล้วก็นำมาวิเคราะห์สรุปนี่คือทักษะการจับประเด็น ทักษะอีกประการหนึ่งคือการถามครับผู้จัดการเรียนรู้หรือการเรียนรู้นั้นต้องมีการถามนะครับเขาเรียกว่าการถามแบบตกปลานะครับคือมีเป้าหมายชัดเจนไม่ถามสเปะสปะควรถามแบบยิงนกเขาบอกว่ามีเป้าหมายชัดเอาให้ตรงตรวจสอบประเด็นสำคัญที่เราคุยที่เราได้มาจากการถามแล้วก็ถามสำคัญครับเพื่อการเรียนรู้ไม่ได้ถามเพื่อจับผิดไม่ได้ถามเพื่อลองภูมิทักษะประการที่4ของการถอดบทเรียนคือการเขียนครับคือการบันทึกนะครับศึกษาฟังข้อมูลจัดหมวดหมู่ข้อมูลวิเคราะห์นะครับประเด็นหลักประเด็นรองสังเคราะห์สรุปความคิดรวบยอดของเรื่องที่คุยกันทั้งหมดของการถอดบทเรียนคืออะไรแล้วก็เขียนแล้วก็บันทึกเข้ามานี่ก็เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการถอดบทเรียนนะครับถ้าเราสื่อสารนะครับดีเราเข้าใจในตัวเราเองเรารับสารที่ดีนะครับเรามีความเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะสื่อสารให้กับผู้อื่นนั่นคือการจัดการขาออกที่ดีนั่นเองถ้าขาเข้าไม่ดีนะครับรับสารไม่ดีไม่ได้เรียนรู้ไม่สามารถที่จะสกัดความรู้ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับเราก็จะสื่อสารในขาออกไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเครื่องมือในการจัดการความรู้ก่อนการปฏิบัติงานก็ยังมีเรื่องของความช่วยเหลือจากเพื่อนด้วยครับเครื่องมือที่สำคัญก็เพื่อนช่วยเพื่อนศึกษาดูงานใช้พี่เลี้ยงที่ปรึกษาแล้วก็การสอนงานนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับก็ฝากนักศึกษาไว้ครับว่าลองดูนะครับว่าเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเรานำไปสู่การใช้ในการจัดความรู้ของเรานะครับแล้วก็ขององค์กรเราได้อย่างไรครับ